รู้ไหมครับว่าคมแฝกนั้นคืออะไร ซึ่งจริงๆคมแฝกนั้นเป็นอาวุธที่ทำเลียนแบบดาบและกระบองสั้นเพื่อใช้พกพาในเมืองช่วงสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องจากมันเป็นอาวุธที่พลเรือนสามารถทำกันเองได้ไม่ยากโดยไม้คมแฝกจะมีความยาวห้าสิบเซนติเมตรหรือเท่ากับหนึ่งศอกอันนี้ไม่รวมด้ามจับนะครับแต่ถ้ารวมด้ามละก็มันจะยาวประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรเลยส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่ราวๆ ห้าถึงสิบห้า ขีดตรงปลายด้ามจับจะเจาะรูไว้สำหรับร้อยเชือกเพื่อกันไม่ให้คมแฝกหลุดออกจากมือตัวไม้มีการเหลาขัดเหลี่ยมให้คมซึ่งก็เป็นงานที่บ่งบอกถึงฝีมือช่างไม้เป็นอย่างดีโดยไม้คมแฝกจะทำมาจากไม้เนื้อแข็งเช่นไม้พยุงไม้มะค่าซึ่งไม้คมแฝกก็คืออาวุธคู่กายในหมู่นักเลงช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มันมีไว้ตีสั่งสอนและป้องกันตัวจากคู่อริเนื่องจากไม้คมแฝกจัดว่าเป็นอาวุธที่อันตรายพวกนักเลงมักจะใช้ไม้คมแฝกสู้กันแบบตัวต่อตัวถ้าฝ่ายไหนโดนตีจนแตกแปลว่าฝ่ายนั้นต้องหยุดและยอมแพ้ส่วนผู้ชนะก็ห้ามซ้ำเด็ดขาดเพราะถือว่าได้สั่งสอนผู้แพ้เรียบร้อยแล้วมันถึงจะเรียกว่าการต่อสู้ของลูกผู้ชายได้เต็มปากนั่นแหละครับ